ปปช.ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงพื้นที่ตรวจสอบการประกอบกิจการดูดทรายอำเภอกาญจนดิษฐ์หลังมีประชาชนร้องเรียนอย่างต่อเนื่องครับ ที่สถานประกอบการดูดทรายตำบลคลองสาอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนายเนติพลชุมยวงผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยสำนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสุราษฎร์ธานีภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบการประกอบกิจการดูดทรายพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ในพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตซึ่งมีภาคเอกชนร่วมสอดส่องในการเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่รัฐในการเฝ้าระวังรวมทั้งให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนหน่วยงานของรัฐในการแจ้งเตือนพฤติกรรมที่ส่อในการทุจริตเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกรณีการป้องกันการลักลอบดูดทรายและเรียกรับผลประโยชน์ของเจ้าหน้าที่รัฐจากผู้ประกอบการดูดทรายครับ
ซึ่งสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะมีการรับแจ้งเบาะแสในการลักลอบดูดทรายในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งมีการเรียกรับผลประโยชน์ของเจ้าหน้าที่รัฐจากผู้ประกอบการดูดทรายในพื้นที่ จึงได้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเครือข่ายภาคประชาชน ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบในการประกอบกิจการดูดทรายในพื้นที่ถือครองผิดกฎหมาย ซึ่งสำหรับพื้นที่ดังกล่าวนะคะเป็นพื้นที่ที่ไม่เคยขอรับใบอนุญาตมาก่อน โดยเข้ารุกล้ำในการดูดทราย ขณะนี้นะคะก็อยู่ในขั้นตอนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะบังคับใช้ตามกฎหมายต่อไปค่ะ ซึ่งหากประชาชนนะคะพบเห็นการลักลอบดูดทรายหรือการดูดทรายเกินกว่าที่ได้รับอนุญาต สามารถที่จะร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่หมายเลขโทรศัพท์ 077-282-172 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ